คราวนี้ก็หลายพื้นที่ถือว่าได้เริ่มเทศกาลสงกรานต์กันอย่างเป็นทางการแล้วเดี๋ยวไปไล่เรียงดูกันหน่อยที่หาดใหญ่สงขลาเขาบอกสาดแล้วนะไม่รอใครละที่อื่นไม่เล่นไม่รู้อะนักท่องเที่ยวนี่มาจากมาเลเซียก็ดีมาจากสิงคโปร์ก็ดีมากันคือเขาปิดถนนให้เล่นกันเลยแต่ก็ยังไม่วายมีดราม่าเรื่องน้ำใส่ถังที่เอามาขายกันราคาเป็นพันเลยนะ
ค่ะ สาดแล้ว ค่ะ ค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยลงไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต้องบอกว่าเป็นย่านเศรษฐกิจการค้าสำคัญ มีทั้งชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์พี่น้องคนไทยเองก็ดีเล่นน้ำกันตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้นี่คือถนนเสน่หานุสรณ์แถว Walking Street กลางเมืองหาดใหญ่ มีการตั้งเวทีมีงานให้ได้เล่นสาดน้ำสงกรานต์กันคราวนี้ที่บอกไม่ไหวมีดราม่าเพราะว่าพอเราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์โดยมากเราก็พกไปแต่ขันเราก็พกไปแต่ปืน
ค่ะ อ้าว
ถูกไหมน้ำเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าไอ้น้ำที่จะไปเติมปืนก็ไม่เท่าไหร่หรอกกระบอกละยี่สิบบาทถามยี่สิบบาทก็แพงไหมก็ก็พอเข้าใจได้นะแต่คนที่สิบบาทก็พอเนาะ
เพราะว่าเอาพูดจริงๆถ้าใช้ปืนฉีดน้ำแป๊บเดียวก็หมดแล้วแหละ
แต่มันมีคนขายน้ำใส่ถังขนาดสองร้อยลิตรเอามาวางขายกันถังละแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท
โอ้โฮ
ถ้าราคานี้ให้ถังไหม ถ้าให้ถังก็ยังพอโอเคแต่ถ้าไม่ให้ถังนี่
แค่น้ำอะ
ไม่น่าให้หรอกมั้งก็ตั้งเป็นจุดๆแบบนี้ใครอยากเล่นตรงไหนก็เล่นแบบนี้หรือเปล่าเอออ่ะก็คิดพอสมควรนะเดี๋ยวเขาเล่นวันแรกวันเดียววันอื่นไม่มาแล้วบอกหมดตัว
ค่ะ ค่ะ ขณะที่ช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์นะคะ บรรยากาศก็เริ่มคึกคักแล้วนี่
อันนั้นภาพเมื่อคืนอันนี้มาวันนี้แล้วนะ
นักท่องเที่ยวมาแล้วนะ
มาแล้ว
ชาวต่างชาติคนไทยก็มาเริ่มเข้าพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะร่วมงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนี่เขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่สนุกสุดๆกันไปเลยนะคะ สำหรับพื้นที่เล่นน้ำจุดหลักๆในเมืองหาดใหญ่เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปถนนเสน่หานุสรณ์ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ อีกจุดหนึ่งก็คือถนนราชอุทิศ ส่วนใหญ่ตรงนี้เขาจะเป็นวัยรุ่น
อ่าก็จะคล้ายๆบ้านเราสมมุติที่แรกพูดง่ายๆมีชาวต่างชาติเลยไปก็ไปข้าวสาร
อ่ากลุ่ม ค่ะ
พอที่ที่สองก็ไปสีลมคล้ายๆกันกับกทมเหมือนกันนะเขาจะแบ่ง
แบบนั้น อ่าก็จะรวมตัวกันเล่นน้ำ
ไปที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีไหมอ่าอันนี้ก็จัด
ค่ะ
คือเขาบอกเมื่อคืนนี้เป็นสถานบันเทิงจัดแล้วทัวร์ก็ดีเหลือเกินขนนักท่องเที่ยวชาวจีนมาแบบมากัน สามพัน กว่าคนไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันแต่เขาก็ไม่ได้เล่นน้ำเฉยๆนะเขามีโชว์แสงสีเสียงมีโชว์ศิลปวัฒนธรรมผสมผสานกับดนตรีสมัยใหม่
ค่ะ
ก็อ่ะไหนๆมากันเอาให้เต็มที่เปียกกันให้สมใจ
ค่ะ เออ ขึ้นเหนือค่ะ ไปที่เชียงใหม่กันบ้าง เชียงใหม่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะ
อ่า
คือบริเวณข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านเป็นประธานค่ะ นำข้าราชการประชาชนนักท่องเที่ยว สวมเสื้อผ้าที่เป็นชุดพื้นเมืองล้านนา ทำบุญตักบาตร ทำบุญเมือง เนื่องในวันครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ปี แล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นและสำหรับงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองนะคะ หรือว่างานสงกรานต์ของที่เชียงใหม่นั่นเองค่ะ
เมื่อกี้เขาก็ทางเชียงใหม่เขาจะเป็นแบบเช้าๆเขาก็จะเป็นแนววัฒนธรรมเนาะเข้าวงเข้าวัดไปก่อเจดีย์ทราย
ก่อนค่ะ
มีไม้ค้ำสลีมีอะไรก็ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวพอช่วงบ่ายๆเนี่ยหลังจากเมื่อวานนี้เขาดราม่าเรื่องอะไรไปจองที่ทางรอบคูเมืองกันอ่ะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูรอบคูเมืองกันหน่อยจัดสรรปันส่วนยังไงกันก่อนหน้านี้เอาสกอตเทปเอาสติกเกอร์อะไรไปแปะกันเต็มไปหมด
ค่ะ จองแล้วจองแล้ว จองแล้ว
เออเหมือนฝันจองอย่างเงี้ยเขาก็ไปรื้อออกเขาบอกต้องไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อย
อืม ค่ะ
ก็นอกจากรอบคูเมืองเชียงใหม่ที่จะได้เล่นน้ำกันแล้วเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของโลกก็ว่าได้ก็จะมีที่ถนนต้นยางก็คือถนนสายเชียงใหม่ลำพูนมีอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าอันนี้จะเป็นแนวแบบ
ค่ะ
ร้อนปั๊บลงน้ำปุ๊บแพเพอกินอาหงอาหารครอบครัวกันหน่อยหรือจะไปล่องแพ
ค่ะ
ที่ลำน้ำแม่วางก็ได้อันนี้ก็จะเป็นแนว
อ้อ
adventure ได้สนุกสนุกกันไม่ได้แค่สาดน้ำสงกรานต์แต่ว่าเปียกกันอย่างแน่นอน
อะ เราขึ้นให้ดูเลยนะว่ามีจุดเล่นน้ำจุดไหนกันบ้าง
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ